ครับ สวัสดีครับ นักศึกษาศรีตรังนะครับก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า อาจารย์นะครับ อาจารย์ชื่อ รองศาสตราจารย์ผู้ช่วย ดร.นวัฒน์ เพชรย้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นอาจารย์พิเศษสอนพื้นฐานการบัญชีให้กับนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาสอนพื้นฐานของพื้นฐานของการบัญชีเลย อาจารย์ขอใช้ชื่อนี้แล้วกันเนาะ อนุบาลการบัญชีนะครับ อนุบาลการบัญชี วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับหมวดหมู่ทางการบัญชีกันดีกว่านะครับ หมวดหมู่ทางการบัญชีแบ่งออกเป็น 5 ตัว นะครับ ตัวแรกนะครับ สินทรัพย์หรือว่า asset asset ก็คือทรัพยากรที่อยู่ในความควบคุมของกิจการ ซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีต และคาดว่าจะได้รับประโยชน์จากทรัพยากรนั้นในอนาคต แบ่งเป็น 2 ประเภทจากที่เราดูไปตะกี้ก็คือเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนใช่ไหม เราใช้เกณฑ์อะไรในการแบ่ง เราใช้เวลา เวลาในการแบ่งที่นี้เราใช้เกณฑ์ 1 ปี ถ้าเราถือครองสินทรัพย์นั้นน้อยกว่า 1 ปี เราจะจัดเป็นสินทรัพย์หมุนเวียน ส่วนสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนก็คือเราถือครองมันนานเกินกว่า 1 ปี เราเรียนสินทรัพย์จบไปแล้วเนาะตัวแรกเรามาต่อตัวที่ 2 กันเลยดีกว่า ตัวที่ 2 ในหมวดหมู่ทางการบัญชีนะครับ ก็คือหนี้สิน หนี้สินหรือว่า liability ความหมายของมันก็คือ ภาระผูกพัน ซึ่งเป็นผลจากเหตุการณ์ในอดีต คาดว่าจะส่งผลให้กิจการสูญเสียทรัพยากร นะครับ
อาจารย์คะขออีกรอบค่ะ
ไม่เข้าใจเหรอครับหนี้สินนะครับ ความหมายเนี่ยมันเป็นความหมายเชิงทางการศึกษาไม่ต้องไปฟิกอะไรมันมากนะครับ ว่ามันจะหมายถึงอะไร แค่ให้นักศึกษาเนี่ยจะแยกให้ได้ว่าตัวนี้เนี่ยอยู่ในหมวดไหน ถ้าหนี้สินเทียบง่ายๆก็ให้นักศึกษาคิดถึงแฟนครับ แฟนสาวแฟนหนุ่มอะไรนี้ เพราะอะไร เพราะหนี้สินคือภาระและผูกพัน แฟนก็คือภาระและผูกพันเหมือนกัน เคลียร์ไหมโอเค นะครับ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปเครียดเรื่องความหมายของมันว่ามันคืออะไร ให้เราจับแยกให้ได้ว่าเนี่ยมันอยู่หมวดนี้นะ อันนี้ก็อยู่หมวดนี้เรามาต่อกันเลยดีกว่าหนี้สินแบ่งกับสินทรัพย์เลยก็คือเป็นหนี้สินหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียน หนี้สินหมุนเวียนก็คือหนี้สินที่เราเนี่ยจะต้องชำระคืนภายใน1ปีนะครับ ตัวอย่างเช่น เงินเบิกเกินบัญชีนะครับ ตั๋วเงินจ่าย เจ้าหนี้การค้า พวกนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเจ้าหนี้การค้าก็เหมือนกับเราไปซื้อของจากที่หนึ่งอะที่ร้านแห่งหนึ่งแล้วก็เราแบบจ่ายเป็นเงินเชื่อเข้าไปก่อนเขาก็จะกลายเป็นเจ้าหนี้การค้าของเรา เราก็ต้องชำระ หนี้คืนเข้าไปในภายหลังนะ ต่อมาก็คือหนี้สินไม่หมุนเวียนก็คือ เราจะต้องชำระหนี้สินนี้คืนในระยะเวลาที่นานเกินกว่า1 ปี นะครับหนี้สินจบไปแล้วเรามาต่อตัวที่3ของหมวดหมู่ทางการบัญชีกันเลยดีกว่า ตัวที่3ก็คือส่วนของเจ้าของหรือว่า owner equity นะครับส่วนของเจ้าของในที่นี้ก็จะหมายถึงส่วนได้ส่วนเสียคงเหลือในสินทรัพย์ของกิจการ หลังจากหักหนี้สินทั้งสิ้นออกแล้ว ครับส่วนของเจ้าของก็จบไปแล้ว เรามาต่อตัวที่4กันเลยดีกว่านะครับตัวที่4ก็คือรายได้หรือว่า revenue นะครับนั่นก็คือการเพิ่มขึ้นของสินทรัพย์หรือการลดลงของหนี้สินส่งผลให้ส่วนของเจ้าของนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ มาจากไหนกันครับ อ๋อขอไปนั่งที่ครับอาจารย์บอกไว้ก่อนเลยนะครับถ้าถึงนักเรียนถ้านักศึกษานะครับอยู่ปี 4แล้วเนี่ยแล้วมีเรียนคลาสของอาจารย์อาจารย์จะสั่งล็อกห้องหลังจากผ่านเวลาเรียนไปแล้ว15 นาที นะครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับ รายได้นะครับก็จะมีทั้งรายได้ที่เป็นจากการให้บริการนะครับไหนมีใครอยากจะยกตัวอย่างให้อาจารย์ฟังบ้างว่ารายได้ของการบริการเนี่ยมีอะไรบ้าง ว่างเลยครับ
รายได้ค่าบริการก็เช่นเราเปิดร้านเสริมสวยแล้วมีคนมาใช้บริการแล้วพอเราได้ให้การบริการไปแล้วเขาก็จะจ่ายเงินหรือว่าเป็นค่าตอบแทนกลับมานั่นก็คือเรียกว่ารายได้ค่าบริการค่ะ
ตบมือเพื่ออะไรครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับรายได้จากการให้บริการก็เหมือนกับเราแบบเปิดร้านสปาให้บริการนวดอะไรนี้เวลามีลูกค้ามาใช้บริการของเราก็จ่ายเงินมาก็คือรายได้ค่าบริการก็เมื่อกี้4ตัวผ่านไปแล้วนะจาก 1,500 นะครับเรามีสินทรัพย์ หนี้สินส่วนของเจ้าของรายได้นะครับมาต่อตัวสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับตัวสุดท้ายก็คือค่าใช้จ่ายหรือว่า expense นะครับก็คือการลดค่าของสินทรัพย์หรือการเพิ่มขึ้นทางหนี้สินส่งผลให้ส่วนของเจ้าของลดลงนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีอยู่หลายค่านะครับค่าสาธารณูปโภคเคยได้ยินคำนี้ไหมค่าสาธารณูปโภคมีใครรู้บ้างว่ามันมาจากค่าไหนรวมกันบ้าง ค่าอะไรบ้างครับ
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ค่ะ
โอเคตบมือด้วยนะครับเป็นคำตอบที่ถูกนะครับค่าสาธารณูปโภคเนี่ยมาจาก สามค่าใช้จ่ายรวมกันก็คือค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าโทรศัพท์นะครับ ครับวันนี้นักศึกษาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานทางการบัญชีไปแล้วนะครับมันก็คือหมวดหมู่ทางการบัญชีทั้ง5ตัวก็คือสินทรัพย์หนี้สิน ส่วนของเจ้าของรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายเนาะ ปีหนึ่งเก็บเกรดง่ายสุดแล้วนะครับทำให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าปีหลังๆจะได้ไม่ต้องลำบากมากๆนะครับแล้วก็ อยู่จนถึงปี 4นะมาเรียนกับอาจารย์วันนี้ก็แค่นี้ครับ